ผมก็ยังมาปรึกษาหมอว่าเอาหมอมาไม่หายไวอ่ะบางคนน้ำร้อนลวกเขายังมีแผลเป็นแผลอะไรเต็มหมด อันนี้เราเหมือนโดนไฟไหม้อ่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ต้องกลัวครับผมมาที่นี่เขาดูแลให้อย่างดีเขาแนะนำครับผม คือตอนนี้มันแพทย์สมัยใหม่เชื่อมั่นว่าเอ้ยหมอเขาต้องรักษาให้เราดีอ่ะ
การรักษาปัจจุบันโรคมะเร็งคนไข้หลายๆคนจะกังวลว่าจะรักษาหายไหมจะมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าไหร่ทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยโรคมะเร็งที่เรารักษากันเนี่ย ในระยะที่หายขาดคนไข้ส่วนมากควรได้รับการรักษาจนถึงขั้นหายขาด อันนี้เป็นมาตรฐานที่เรารักษาด้วยเรายังมองไปมากกว่านั้นว่าจริงๆแล้วการรักษาของเราอ่ะไม่ควรจะทิ้งความเจ็บป่วยหรือผลข้างเคียงอะไรไว้เพื่อบ่งบอกว่าคนไข้เคยผ่านการรักษามะเร็งมาก่อน
ผมนายมนูญครับผมรวมสุขยารอนครับ ผมป่วยเป็นมะเร็งลิ้นครับผม อาการตอนแรกผมก็ไม่ทราบว่าผมเป็นมะเร็งนะแต่ว่า ผมทานข้าวอยู่มันไปกัดลิ้นตัวเองครับกัดลิ้นตัวเองเสร็จ แล้วทีนี้ผมก็เจ็บอยู่ประมาณ 2-3 เป็นเดือนอ่ะผมก็ไม่ได้ไปหาหมออะไร ผมก็ไปซื้อยาร้านเภสัชทั่วไปอ่ะมันแนะนำบอกว่าเดี๋ยวทาไปเดี๋ยวก็หายเขาก็เคยเป็น แล้วผมเป็นหวัดทั้งปีทั้งชาติไงเป็นหวัดตลอดเลยไม่ว่าหน้าไหนเป็นหวัด แล้วผมไปพบแพทย์เฉพาะทางครับหูคอพวกจมูกพวกเนี้ย เขาเอาผมไปเอ็กซเรย์เขาบอกว่า ต้องผ่าแล้วเขาก็จับเอาชิ้นเนื้อไปตรวจด้วย1 อาทิตย์ต่อมาเขาก็ให้ผมไปตรวจ ในปากมันไม่ดีขึ้นเขาบอกว่า ผมติดเชื้อมะเร็งผมรู้ตอนนั้นแหละ
คนไข้ไปรับการรักษาด้วยการผ่าตัดมาแล้วแต่ว่ามีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ตัวโรคเนี่ยมีโอกาสกลับเป็นซ้ำในอนาคตได้ค่อนข้างสูง คุณหมอในทีมก็เลยส่งมาปรึกษาว่ามีบทบาทในการรักษาเพิ่มไหม คนไข้คนนี้ก็เลยได้รับการรักษาด้วยการฉายรังสีร่วมกับให้ยาเคมีบำบัดไปพร้อมกันครับ เราฉายแสงตรงบริเวณที่เคยมีก้อนเนื้อก้อนมะเร็งทั้งหมดรวมถึงในบริเวณใกล้เคียงที่มีโอกาสการกลับเป็นซ้ำสูงเพื่อหวังผลหายขาด แล้วก็คนไข้เดิมเคยค่อนข้างกังวลเรื่องกับผลข้างเคียงจากการรักษาเพราะว่าหลังจากหายแล้วมองเห็นจากภายนอกได้ว่ามีผลข้างเคียงเกิดขึ้นทำให้รู้ว่าเคยผ่านการรักษามะเร็งมา ด้วยเทคนิคใหม่ของเราเรามีเครื่องฉายใหม่ แล้วเราใช้เทคนิครังสี3มิติแปรความเข้ม ด้วยเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยทำให้เราสามารถปรับปริมาณรังสีไปโดนเฉพาะจุดที่เราต้องการจริงๆได้ นอกจากนี้เรายังมีการรักษาเสริมอื่นๆ เพื่อลดผลข้างเคียงทั้งขณะฉายรังสีไม่ว่าจะเป็นยาต่างๆ เพื่อลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้น รวมถึงโปรแกรมที่ให้การรักษาตามหลังการฉายแสงเสร็จแล้ว เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนก่อนเริ่มรักษาให้มากที่สุด โอ้ดีใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาที่ทำให้คนไข้หายขาด
บอกว่าเป็นมะเร็งเนี่ยผมเป็นมะเร็งบางคนบอกไม่รอดไม่รอด แต่ผมบอกว่าเชื่อหมอหมอบอกว่ารอดผมก็ทำตามหมอบอกหายครับ เชื้อหายครับก็ดีใจ ทุกวันนี้ happy อยู่